ไซส์มันเขียนไว้ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมเขาไม่เขียนให้มันใหญ่ๆวะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกัน ชาวบ้านเริ่มมองมาที่ฉันแล้วเนี่ย ตายเถอะที่มีเป็นล้านเอเคอร์ ทำไมเอาถุงยางมาไว้ข้างหน้าเคาน์เตอร์อย่างงี้วะ มันอยู่ติดกับประตูเนี่ยไม่เห็นเหรอมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ
โห ของดีสุดๆ สวยสุดๆไปเลยว่ะ ครับ เอากล่องหนึ่งนะครับ ของที่พวกผู้ชายเขาชอบใช้กันนะครับ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้จะมี First Touch ดูเด็ก แล้วก็สกาโมโต้นะคะ
แล้วพี่ต้องเลือกยี่ห้อไหนครับ ถึงจะจีบน้องติด
บ้า แล้วพี่อยากได้ไซส์อะไรอะคะ
<coughs> อะไรนะครับ
ถุงยางอะค่ะ พี่จะเอาไซส์ไหน
อ๋อ เอาไซส์ใหญ่ไปชุดมาเอา <coughs> อ๋อ <coughs> เอาไซส์ใหญ่สุดมาเลยครับ
สรุปพี่อยากได้แบบ56ใช่ไหมคะ
<coughs> จริงๆแล้วพี่เนี่ยทำมันขาดทุกครั้งเลย จริงๆพี่ไม่ค่อยชอบ56เท่าไหร่ ขนาดพี่ซื้อแบบหนามาแล้วนะ พวกมันน่ะไม่ค่อยพอดีกับไซส์ของพี่เท่าไหร่เลย เอาเป็นว่าพี่ขอแบบธรรมดาธรรมดาสักอันแล้วกันนะครับน้อง
อ๋อได้ค่ะ สรุปถ้างั้นจะเอาแค่แบบธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยใช่ พี่ขอไซส์ธรรมดาหนึ่งแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะบีบหลอดเลือดพี่จนพี่อาจจะสลบก็เถอะ
<laughs> พี่นี่ตลกดีนะคะ
<laughs> ครับครับครับ
อืม แน่ใจนะว่าพี่รู้ขนาดของตัวเองนะ
แน่ใจสิ พี่ต้องการให้มันพอดีกับเจ้าซอโรพอดตัวเต็มวัยของพี่น่ะ น้องรู้จักไหม ไอไดโนเสาร์ตัวสีฟ้าๆที่อยู่หน้าขนมไดโนแพ็คนั่นน่ะ <laughs>
โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะซาโลอะไรนะคะนั่นเสียงนกกรงหัวจุกเหรออย่าว่าอย่างนั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าพี่บอกขนาดของพี่มาให้หนูจริงๆเนี่ย หนูสามารถช่วยพี่เลือกได้นะคะ หนูว่าของพี่สัก50
5 5 5 5 52 มิลเหรอ พี่ว่าระยะเนี่ยมันคือระยะที่เหลือเกือบถึงพื้นมากกว่า แล้วก็เป็นตอนที่พี่เนี่ยกำลังยืนอยู่บนยอดของตึกใบหยกด้วยนะ
เอ๊ะแล้วจริงๆราคาเท่าไหร่ครับพี่
น้องน้องเคยเดินตลาดสดไหม น้องจะเห็นมะเขือม่วงยาวนะ ถ้าหยิบมันมารวมมัดกันแล้วเอายางรัดชั่งกิโลนะพี่ว่าสักสองสามอันเนี่ยก็คงได้เพราะนั้นนั่นแหละ
เอาจริงดิ
ก็จะแข็งๆใหญ่ๆประมาณนั้นน่ะนะครับ แต่สีเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ
แข็งอะไรนะคะ
เออใช่ใช่ใช่นี่มันเหมือนกล้วยของร้านน้องเลยเนี่ย ขนาดประมาณเท่านี้แหละ
พี่จะซื้อกล้วยเหรออันนั้น15 บาทนะ
เออว่าแต่ร้านของน้องไม่มีไซส์สัก70มิลเหรอ คือปกติเนี่ยพี่จะไปสั่งตัดพิเศษกับแบรนด์บาลองฮานาก้านะ
อะไรนะบาลองฮานาก้าร้านหนูไม่มีหรอก70 มิลนะคะ
จริงๆพี่คิดว่าถุงยางเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับขนาดของพี่แน่ๆเลย พี่ว่าเอาพวกถุงขยะดำใบใหญ่ๆมาเลยดีกว่า ใหญ่เกินไปไหมอ่ะมันเป็นคำที่พี่ชอบพูดประจำอะนะ ในมหาลัยพี่ก็พูดประจำคำติดปากของพี่เลยใหญ่เกินไปไหมอะ
อะไรนะคะใหญ่เกินไปสำหรับอะไร
อ๋อไม่มีอะไรหรอกหนูก็แค่ขนาดปริมาณความสุขที่พี่สามารถให้ได้นะ
โอเค ตอนเนี้ย หนูคิดว่าพี่คงจะขนาดสัก เอานี่ไปดูเด็ก49
พี่ว่าอันเนี้ยน่าจะพอสำหรับขนาดของชินจังอะนะไม่ใช่ขนาดของพี่หรอกโอเคโอเคโอเคพี่ขอโทษทีแล้วกันนะจริงๆ ตัดเรื่องทั้งหมดเลยหนูสรุปพี่เอา First Touch 54 หนึ่งกล่องแล้วกัน นี่คือคำตอบสุดท้ายของพี่แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ First Touch 54 หนึ่งกล่องสินะคะ
ใช่ใช่ใช่แค่ First Touch 54 หนึ่งกล่องพอ
โอเคค่ะ มี Our Member ไหมคะ
เออเอาละพี่หวังว่ามันคงได้ความยาวสักครึ่งหนึ่ง ของขนาดพี่นะมันว่าไว้กันหนู
ค่ะ
คุณทำงานได้ดีมาก ช่วยขายถุงยาง 54 56 ให้เยอะๆนะ เพราะคนเนี่ยไม่ซื้อไซส์นี้กันเลย สต็อกของเราเนี่ยเหลือขนาดใหญ่ๆเยอะมาก คุณช่วยทำให้มั่นใจนะว่าลูกค้าของคุณเนี่ยจะรู้สึกอยากหน้าแหกเวลาต้องซื้อไซส์เล็กๆนะ
ค่ะผู้จัดการ แต่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรือเปล่าคะที่ในนั่นจะไซส์ใหญ่มากกว่าอันเล็กๆนะคะจริงๆหนูว่าของเขาสัก49หรือไม่สิน้อยกว่านั้นอีก
บ้าเอ้ยไอ้ผู้จัดการ มึงจำคำกูไว้เลยนะ กูจะไปทำของกูเอง กูจะทำใหญ่กว่ามึง10 เท่า แล้วกูอ่ะ จะเอากลับฟาดหน้ามึง ทำเลยสิ แต่มึงทำไป มึงก็ได้เป็นแค่หนอนชาเขียว ไม่